วงจรปิดอบต.บางช้างสมุทรสงคราม จุดกลับรถหน้าโรงบรรจุแก๊สหุงต้มบางช้างที่อัมพวาสมุทรสงคราม ตำรวจอัมพวาดาบตำรวจนิเชษฐ์อำนวยการจราจรอยู่
อุ้ย
รถสองคัน คาดว่าคงจะแข่งกันมาท่านผู้ชมฮะ จู่ๆรถเก๋งสองคันที่แข่งกัน ดาบนิเชษฐ์กระโดดหลบคันแรกสีน้ำเงินได้แต่ ถูกเก๋งสีขาวชนอย่างแรง กระทั่งบาดเจ็บสาหัส หลังเกิดเหตุตำรวจโรงพักอัมพวาลงพื้นที่ตรวจสอบ
ดาบนิเชษฐ์ค่ะนอนไม่รู้สึกตัวนะคะมีเลือดไหลออกทางปากทางจมูกเจ้าหน้าที่นำตัวส่งโรงพยาบาลสมเด็จพระพุทธเลิศล่าใกล้กันก็มีโตโยต้าวีออสสีขาวค่ะคนขับคือนายพรชัยอายุ 44 ปีก็ให้การกับเจ้าหน้าที่บอกว่าเขาขับซ้ายมาตลอดแล้วเก๋งซีวิกสีน้ำเงินขับมาเร็วเขาไม่รู้ว่าตำรวจอยู่ตรงนี้แล้วจู่ๆนายตำรวจนายนี้ก็กระโดดเข้ามาตกใจมาก
ตลอดครับ
อ่าแล้ว
แล้วก็ซีวิคคันนั้นนะ เขาก็วิ่งมาเร็วเหมือนกันแต่ผมไม่รู้ว่าตำรวจอยู่ตรงนี้แต่ผมก็เขาก็บอกออกรถมันก็วิ่งออกตรงนี้ไปแล้วจู่ๆแล้วตำรวจคนนี้เขาก็มาผมก็ตกใจตรงนี้ชั่วโมงตรงนี้
อืม อืม
ตรงก้อนยูเทิร์นนิดเดียวเลยเนี่ยประมาณนี้
พี่วิ่งอยู่เลนขวาใช่ไหม
สาย
ไอเลนซ้ายแล้วตำรวจเขาก็เดินมาเหรอ
ไม่ใช่เลนข้างซ้ายเลย
แล้วมีเห็นว่ามีรถเก๋งชนปะ
รถเก๋งคันนั้นแหละแต่ผมไม่รู้ว่าชนหรือไม่ชนไง
อ๋อ แต่ว่าเห็นว่าพี่ตำรวจเขาลอยมา
ผมคิดว่าผมชนเองแต่ไม่ ใช่
กระแทกรถเราอืม
ผมก็ตกใจไง เพราะผมขี่ไม่เร็วแล้วแต่คันนั้นมาเร็วตั้งแต่นู้นแล้วเตาทวีแล้ว
เออ
ซ้ายฝ่าซ้ายฝ่า
เป็นรถรุ่น
นั่นแหละครับ เบื้องต้น พรชัยเนี่ยขับมาจากบางคนทีมุ่งหน้าตลาดน้ำอัมพวา และมีรายงานในทำนองว่าขับคู่กับเก๋งฮอนด้าสีน้ำเงิน แล้วก็ปรากฏว่าลักษณะคล้ายๆแข่งกันมา พอมาจุดเกิดเหตุเป็นจุดกลับรถแล้วก็เกิดอุบัติเหตุขึ้น ท่านผู้ชมฮอนด้าสีน้ำเงินเนี่ยหายไปใช่ไหม
ค่ะ
ที่ทางดาบเนี่ยกระโดดหลบแล้วก็มาโดนอีกคันหนึ่งพุ่งชนอย่างแรง ขอให้ท่านปลอดภัยนะครับ ดาบตำรวจนิเชษฐ์ หวยแหยมเป็นผบ.หมู่โรงพักอัมพวา 10:31 น.เรื่องเล่าสาธิตเดี๋ยวกลับมาครับ